สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศี พฤษภนะคะลัคนาพฤษภท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน เดือนมิถุนายนนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้าง ความรักชาวราศีพฤษภนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาดูหน้าไพ่กันเลยนะคะ พฤษภนะคะ ไพ่ ไฮโรแพนต์ ความรักชาวราศีพฤษภนะคะ มีไพ่ไฮโรแพนนะคะ เป็นไพ่เมลัก นะคะ มีไพ่ไฮโรแพนเป็นไพ่เมลักนะคะ เป็นไพ่พระเนาะ คุณอาจจะได้รับพลังงานอะไรบางอย่างที่ รับพลังงานที่ดีนะคะ เข้ามาเป็นไพ่ไฮโรแพน ได้รับพลังงานไฮโรแพนนะคะ เป็นไพ่พระเนาะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ที่ เคยนะคะ ที่เคย ผิดหวัง อ่า นะคะ ที่เคยผิดหวัง หรือว่า มีปัญหา นะ ไพ่สิบดาบ ไพ่ เก้าดาบนะคะ หรือว่าได้ตัดสินใจอะไรไปแล้วที่เด็ดขาด นะคะ นี่คือเรื่องอดีต ที่คุณอาจจะเลิกรากันหรือว่ามีปัญหากับกัน แต่ว่าไพ่สองถ้วยคือการไพ่สองถ้วยคือความจริงใจให้กันและกันนะคะ คุณยังมีความจริงใจให้เขาอยู่ อยากขอเริ่มใหม่ ตอนนี้ชาวพฤษภนะคะ อาจจะมีในบางท่านที่อยากจะขอเริ่มใหม่ อยากจะขอคืนดี มีไพ่ไฮแฮงแมน แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ว่า คุณมีความคิดนะคะ ที่จะเริ่มต้นกับคนคนนี้นะ ตอนนี้คุณอาจจะอิสระดีอยู่แล้ว หน้าที่การงานความสำเร็จนะคะ การเงินของคุณคล่องตัวนะคะ ในปีในเดือนมิถุนายนมีเรื่องของการเงินมีความคล่องตัว และอยู่อาจจะอยู่ในมุมของตัวเอง อาจจะอ่า อยู่ในโลกของตัวเองนะคะ หลั่นล้าเนาะ ใช้ชีวิตอิสระนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะ มีไพ่ไฮโรแพนเป็นไพ่เมนหลัก มีเกณฑ์ว่าคุณก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ที่กำลัง มีปัญหานะคะที่เขาห่างหายเราไป อันนี้สำหรับไพ่ที่คนเก่านะคะที่กำลังมีปัญหาหรือว่าเลิกลากันไปก็มีเกณฑ์ว่าคุณอยากจะขอเริ่มต้นนะคะอยากจะขอคืนดีกับเขาคือการเริ่มต้นครั้งใหม่นะคะขอแก้ตัวก็ได้และที่ผ่านมาเป็นสิบดาบนะคะปัญหามากมายที่รุมเร้ามาโดยตลอดแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณรู้สึกว่าใช่นะคะคุณยังยังยังอยากจะกลับมาอยู่หรือว่าตอนนี้คุณอยากจะเหมือนกับว่าตอนนี้คุณก็อาจจะอิสระดีอยู่แล้วนะตอนนี้อยู่ในที่ที่ของตัวเองก็มีความสุขดีนะคะแต่ก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่หน้าที่การงานการเงินก็ดีอยู่แล้วนะกำลังทำธุรกิจในบางท่านนะคะแต่ว่าใจเราอ่ะยังห่วงเรื่องของความรักยังคิดถึงเขาอยู่นะคะไพ่เดอะสตาร์ราชินีถ้วยคุณยังพยายามที่ยังคิดถึงเขาอยู่นะพยายามที่กำลังหมุนถ้วยนี้อยู่และก็เดอะสตาร์อยากให้เขากลับมานะคะ อ่า อัศวินดาบนะเอ่อเด็กถือดาบนะคะและบางท่านบางทีอาจจะแอบดูแอบส่องเขาคนนั้นของคุณอยู่ก็ได้ตอนนี้คุณอาจจะแอบดูเขาอยู่ก็ได้นะคะยังห่วงใยยังมีความรักความห่วงใยให้เขาอยู่ตอนนี้พลังงานไพ่ของชาวพฤษภนะเหมือนกับว่าคุณกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างหรือต้องการการเริ่มต้น นะคะต้องการการเริ่มต้นแต่คุณมีความจริงใจให้เขาอยู่ตอนนี้คุณอาจจะอิสระเรื่องการเงินแล้วก็อาจจะอ่า เรื่องของธุรกิจการงานคุณค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะเรื่องเงินเรื่องงานนะคะแต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยคุณก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคุณยังมีความจริงใจให้เขาอยู่และอยากจะขอเริ่มต้นแต่ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ทบทวนอยู่นะคะแล้วถามว่านะมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ไหมชาวพฤษภบางท่านนะกำลังพยายามที่จะขอคืนดีหรือคุณกำลังพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ในบางท่านนะคะอาจจะคนกำลังคบคุยอยู่ก็ได้และกำลังมีปัญหากันนะตอนนี้อาจจะไม่ได้เลิกลากันแต่ว่าคบกันอยู่ก็มีเกณฑ์ว่านะคะคุณเหมือนพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ถึงแม้เราอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแต่ว่านะทิศทางนะคะในความสัมพันธ์จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับคู่พฤษภที่กำลังมีปัญหาหรือกำลัง ไม่เข้าใจกันในช่วงเวลานี้นะคะก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะหันหน้ามาคุยกันปรับความเข้าใจกันยังไม่สามารถเลิกรากันได้นะในช่วงเวลานี้นะคะ ต่อไปเราไปดูต่อค่ะเขาคนนั้นคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรคะ เขาคนนั้นของชาวพฤษภนะคะตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะแล้วคุณคิดอย่างไรกับเขา นะคะแม่หมอแบ่งไพ่สองชุดเช่นเดิมนะคะเขาคิดอย่างไรกับเรานะและเราคิดอย่างไรกับเขา ไพ่ด้านล่างนะคะ เป็นไพ่ชาวราศีพฤษภ ไพ่ชาวราศีพฤษภนะคะ สถานะแค่คนคุยสถานะคนคนกำลังคบคุยกันอยู่นะคะ ยังไม่ชัดเจนหรือว่าคบกันมานานแล้วก็ได้นะ ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังนะคะ คิดว่าเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะแม่แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสองชุดนะคะ ไพ่ของคุณมีเจ็ดดาบนะคะ ไพ่ของคุณมีเจ็ดดาบ มีไพ่ ไพ่คุณมีเจ็ดดาบไพ่จัสติกนะคะ คุณเหมือนกับว่าเรื่องราวต่างๆที่กำลังมีปัญหาที่ผ่านมาหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ได้ใช้อารมณ์นะคะ ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาเนาะหรือเขาคนนั้นหรือคุณกำลังมีเรื่องทะเลาะอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เข้าใจกัน แล้วคุณก็อาจจะหลบหลีกเขาไป แต่ตัวนี้คุณอยากจะขอเริ่มต้น ชาวพฤษภอยากจะขอคืนดี อยากจะขอ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมานะคะหกดาบคือเรื่องราวที่เงียบหายกันไป ในบางท่านอาจจะห่างกันนะ ในบางท่านอาจจะทะเลาะกันแล้ว แล้วก็อาจจะอยู่คนละที่ตอนนี้นะคะ หรือเงียบหายไป เด็กถือไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์ว่านะคุณกำลังจะขอคืนดีหรือขอเริ่มต้น อยากจะเออปรับความเข้าใจเรื่องที่ผ่านมาที่ไม่เข้าใจกันนะ นี่คือชาวพฤษภนะคะ คุณพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ และคุณต้องการที่จะเริ่มต้น แล้วก็ต้องการที่จะร่วมทางกับเขา ไพ่ของเขามีอะไรบ้าง พฤษภกำลัง คุยกับใครคนหนึ่งอยู่ตอนนั้นนะคะ ตอนนี้เขามีไพ่เอ็มเพรสค่ะ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้านะคะ สี่ถ้วย แล้วก็เด็กถือ ไม้เท้า เหมือนเขานะคะ พยายามที่จะส่งสารส่งข้อความหรือสิ่งดีๆมาให้คุณมาโดยตลอดเลยนะ นะคะ เขาอาจจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นานนะ หรือว่าเขากำลังคบคุยกันกับคุณมานานพอสมควร แต่นะที่ผ่านมาคุณก็ เหมือนกับว่าคุณก็คบกับเขาแหละ แต่ว่ามันมีไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบพฤษภในบางท่านอาจจะกำลังคบกับคนที่มีเจ้าของนะคะ ในบางท่านนะกำลังคบกับคนที่มีเจ้าของอยู่ หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีมีของตัวเองอยู่แล้วก็ได้นะอ่ะแล้วคราวนี้แต่ว่าเรามาดูความสัมพันธ์นี้ เขานะคะอาจจะดีกับคุณและส่งสารส่งข้อความอะไรมามากมาย หรือว่าในสถานะแค่คุณคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ แต่เขาเป็น Empress เนี่ยเขาก็เป็นจิตใจที่ดีเปิดกว้างกับคุณมาโดยตลอด แต่คราวนี้ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากันบ้างหลบหลบหลีกหลีกกันบ้างนะ ประมาณว่าอาจจะใช้อารมณ์หรือความเข้าใจนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายพฤษภเองที่อาจจะใจร้อนหรือเขาอาจจะร้อนกับคุณนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะใจร้อนหรือใช้อารมณ์ก็อาจเจอกันก็อาจจะมีปัญหากันบ้างนะ ไม่เข้าใจกันบ้างงองแงงงองแงงกันบ้างงองแงกันบ้างนะคะ แต่ว่าเขานะ ตอนนี้คุณอยากจะขอคืนดีกับเขา แต่เขาเนี่ยเป็นไพ่เจ็ดดาบและเดทเขาพร้อมที่จะจากเราไป เขาพร้อมที่จะจากเราไปเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะเขาเหมือนบางครั้งเขาก็ส่งสารส่งข้อความมาให้คุณคบกันไปนานก่อนดูกันไปก่อนเขายังไม่อะไรกับคุณมากนะนะคะแต่บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะคบกับเขาเหมือนกันนะอยากจะสานความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเหมือนกันคุณพยายามที่จะแต่บางครั้งคุณก็อาจจะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานี้นะหรืองอนง้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเราอาจจะทำให้รู้สึกว่าเออบางครั้งเราเขาให้กับสิ่งที่เขาให้เราเนี่ยมันเหมือนไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยเขาอาจจะแค่กำลังคุยคบกันไปก่อนไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะคะและเขาเนี่ยบางครั้งเขาก็หายไปเงียบไปแล้วเขาก็มาไปไปมามานะคะแต่คุณก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับเขาอยู่เลยพฤษภคุณยังมีความรักที่ห่วงใยเขาอยู่และก็ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะดังนั้นเนี่ยแหละนะตอนนี้นะชาวพฤษภในบางท่านที่กำลังมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่กระหองระแหงกันก็แล้วแต่นะคะความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังพยายามดื้อดึงหรือเก็บเขาไว้อยู่คุณยังไม่สามารถที่จะปล่อยเขาไปได้และความสัมพันธ์นี้นะจะสามารถสานต่อไปได้หรือไม่หรือมีแนวโน้มเป็นอย่างไรขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่ The World นะคะไพ่ The World เด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าไพ่เด็กถือไม้เท้าอยู่ไพ่กลางระหว่างคุณสองคนคุณสองคนยังสื่อสารคุยกันอยู่และก็อยากสานความสัมพันธ์ถ้าหากทะเลาะกันก็มีเกณฑ์กลับมาแน่นอนนะคะยังไม่เลิกรากันนะสำหรับบางคู่บางท่านที่กำลังมีปัญหาณตอนนี้นะคะตอนนี้นะไพ่ The World เข้ามาแล้วนะคะยังมีการส่งสารยังคุยกันอยู่หรือว่ายังมีการงอนง้อกันอยู่แน่นอนนะคะ อืมไพ่หกถ้วยนะคะขออีกสองใบค่ะความสัมพันธ์นี้สามารถสานต่อไปได้หรือไม่นะคะสามเหรียญนะกำลังพูดคุยนะคะหรือว่าสื่อสารกันอยู่เลยหนึ่ง The Fool ค่ะแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ถ้าหากช่วงนี้พฤษภกำลังคบกับใครอยู่นะคะหรือว่ากำลังดูใจกันไปอยู่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ยังรักอิสระฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังอิสระอยู่หรือต้องการความเป็นอิสระนะคะแต่ก็ยังคบคุยกันไปก่อนและมีการส่งสารกันสานความสัมพันธ์เล็กๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะยังไม่สามารถที่จะเลิกรากันได้ถ้าหากมีปัญหาหรือว่าคุณรู้สึกว่าไม่ลงตัวนะคะไพ่หกถ้วยนะแล้วก็ไพ่สามเหรียญมันค่อยช่วยเหลือกันและกันนะคะเหมือนมีบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแน่นอนนะคะสำหรับคู่ที่กำลังคบคุยอยู่นะตอนนี้หรือว่าคุณกำลังคบกันอยู่นานนะคะดังนั้นความสัมพันธ์นี้ยังสานต่อไปได้หรือกำลังมีปัญหาณตอนนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะหรือว่าคุณสองคนก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาหากันได้เหมือนเดิมนะคะก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับชุดที่สองคนชาวพฤษภนะคะ เอาละเราไปต่อนะคะ ชุดที่สามนะคะคนโสด คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะความรักของพฤษภช่วงนี้คนโสดเป็นอย่างไรบ้างค่ะมีเกณฑ์เจอคนที่ใช่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจหรือไม่ขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นกับชาวพฤษภเสมอนะคะช่วงนี้พฤษภอาจจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่นะหรือคิดจะทำอะไรสักอย่างสิ่งใหม่ๆถ้าหากคุณกำลังคบคุยกันอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะชัดเจนเหมือนกันนะนะคะสำหรับบางท่านนะสำหรับบางท่านนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ที่การสื่อสารการพูดคุยกันมากกว่าคนที่มีปัญหานะคะงอนง้อกันอยู่นะตอนนี้ก็มีเกณฑ์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรก็แล้วแต่ที่ผิดพลาดไปนะชาวพฤษภก็มีการเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะคนโสดพฤษภเป็นอย่างไรบ้างไพ่เด็ก ไพ่เด็กถือไม้เท้าไพ่สองดาบไพ่หนึ่งไม้เท้านะหกถ้วยนะช่วงนี้ก็ มีการสื่อสารได้รับข้อความนะคะหรือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างหกถ้วยอ่ะถ้าถามถึงเรื่องการงานคนโสดก็มีเรื่องการงานนะคะเข้ามามีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะหรือว่ากำลังหางานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานนะสำหรับคนที่กำลังเรื่องของของ การงานช่วงนี้คุณจะต้องพยายามคิดบวกนิดนึงนะคะหากปัญหาที่หนักหรือว่าการแก้ปัญหาค่อนข้างยากหนักพอสมควรแต่สรุปแล้วคุณจะได้คำตอบด้วยตัวของคุณเองคุณจะหาเหตุผลและให้ให้ความให้กำลังใจกับตัวเองเหมือนกับว่ากำลังเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถจะได้บทสรุปและให้ให้คำตอบกับตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ ไพ่สเตรนไพ่หกถือเหรียญแล้วก็เดอะสตาร์เหมือนว่าความสัมพันธ์นี้นะอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือหรือว่าคนข้างๆเข้ามาเกี่ยวข้องหรือคนอาจจะมีคนรักคนห่วงใยเราอยู่ชาวพฤษภอาจจะ ไม่ค่อยสนใจนะที่ผ่านมานะคะหรือว่าไม่แน่ใจก็มีเกณฑ์ว่าคนข้างๆเนี่ยเขาอาจจะกำลังแอบดูแอบส่องแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะสำหรับพฤษภนะคะและกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่จากการหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆจากคนรอบข้างให้คุณหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานก็มีเจ้านายคอยช่วยเหลือนะคะแล้วก็อาจจะเหนื่อยหนักกับการทำงานหลายสิ่งหลายอย่างนะคะพยายามปล่อยวางพยายามมองไปในทิศทางที่ดีและพยายามแก้ปัญหาแต่ว่าขอให้เหมือนกับเราอยู่ที่มุมมองความคิดของเรานั่นเองไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะคุณจะได้คำตอบกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณณตอนนี้ที่คุณกำลังคิดอยู่หรือกำลังแก้ไขปัญหาอยู่หรือกำลังที่จะ มีการพัฒนาก็แล้วแต่แต่สรุปแล้วคุณจะได้คำตอบและก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยตัวของคุณเองนั่นเองแปลว่าคุณจะหาคำตอบให้ตัวเองได้แก้ปัญหาในทุกเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะก็จะ ดีขึ้นแน่นอน แต่ว่าคุณก็ต้องพยายามบุกเบิกคิดในทางที่แบบว่าสร้างสรรค์หรือว่าพยายามคิดบวกเสมอนะ มันมีเกณฑ์ที่จะไปได้อยู่แล้ว ความรักของคุณนะคะ ก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่อาจจะโดดเด่นเรื่องของมีคนแอบชอบแอบมอง หรือว่าเขาให้ความช่วยเหลือคุณมาโดยตลอด แต่บางครั้งคุณอาจจะปิดตานะคะ อาจจะไม่ได้สนใจ ในบางท่านอาจจะมีความรักครั้งใหม่กับการสื่อสาร network หรือว่าโซเชียล โซเชียลนะคะอาอาจจะมีการได้คุยได้ออนไลน์ได้ปกได้ออนไลน์ต่อกันเนาะได้คุยกัน อันนี้สำหรับในบางท่านนะ ชาวพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะคะ หรือว่าที่กำลังมีปัญหาก็จะมีการแก้ไขปัญหาและสามารถกลับมาคุยกันได้ ในช่วงเวลานี้ชาวพฤษภนะคะ อาจจะมีเรื่องของมาอะไรบางอย่างมากดดันนะคะ ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานก็แล้วแต่ แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วย มุมมองความคิดในการแก้ปัญหา คุณพยายามคิดบวกไว้นะช่วงนี้นะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบด้วยตัวคุณเองนะ และเรื่องความรักก็อยู่เหมือนกับว่ามีคนพยายามคอยช่วยเหลือคุณ หรือว่าพยายามที่จะให้คุณรู้นะว่าเขาชอบคุณห่วงใยคุณ แต่บางทีที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้สนใจ มัวแต่วุ่นวายกับเรื่องงานเรื่องเงินมากเกินไปก็ได้ แต่ไพ่พลังงานออกมาที่ชัดเจนว่าเขานะคะ พยายามที่จะ take care ดูแลเพียงแต่คุณอาจจะยังปิดหูปิดตาไม่ค่อยแบบสนใจเขาเท่าไหร่ ก็เป็นไปได้สำหรับพฤษภนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับความรัก แต่ก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะ เป็นไพ่ The World คนโสดนะคะ มีเกณฑ์เจอคนรักหรือว่าเจอคนที่ใช่อยู่รอบตัวนะคะ หรือว่าแฟนเก่ามีเกณฑ์กลับมาได้เช่นเดียวกัน โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับความรักคร่าวๆนะคะ ของราศีพฤษภก็ไว้เป็นแนวทางนะคะ การโหลดคลิปอาจจะช้าหน่อยต้องขออภัยนะคะ ขออภัยกับสำหรับทุกท่านเนาะ โอเคนะคะ เป็นการไม่เสียเวลานะคะ แม่หมอต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ